สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หากพลังของอวกาศได้รับการฝึกฝนจนถึงจุดที่การเปลี่ยนเวลาได้ และอาจกล่าวได้ว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หากเธอสามารถรวมเข้ากับอวกาศ ควบคุมอวกาศและนำทางอวกาศได้อย่างแท้จริง และเธอจะคือบุตรแห่งอวกาศในด้านความสามารถ เธอไม่ได้ดีเท่าเหมืองเต้อย่างแน่นอน แต่มีคนที่อยู่ข้างหลังเธอ ด้วยความช่วยเหลือของถังซานเมื่อคืนนี้ และการให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่องของวันนี้ เขาถูกบังคับให้ต้องไปถึงระดับนี้ เมื่อวานเหมยกงจือถามเขาว่าทำไมเขาถึงใช้ความสามารถทั้งสองสายเลือดพร้อมกันไม่ได้ และมีวิธีแก้ไขไหม ภายในคืนเดียว ถังซานได้ช่วยให้เธอแก้ปัญหานี้จริงๆ ด้วยการใช้ทักษะระดับเทพเช่นนี้ มันจะยังคงยากอยู่ไหมที่จะใช้พลังของสองสายเลือดในเวลาเดียวกัน ในเวลานี้เหมยกงจือเพียงแต่รู้สึกว่าทุกสิ่งที่สุราทำดูเหมือนจะมีความหมายที่ลึกซึ้ง ไม่ว่าเธอจะมีปัญหาอะไรก็ตามเขาก็สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ได้อย่างราบรื่น ตราบใดที่ปัญหาเหล่านั้นตกเป็นหน้าที่ของเขา เธอเริ่มพึ่งพาเขาในใจโดยไม่รู้ตัวในใจของเธอ ฉากที่ปรากฏขึ้นเมื่อเธอได้รับการยอมรับจากเทียนจี้หลิงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธอยืนอยู่บนแท่นสูง และคนที่อยู่ข้างๆเธอก็คือเขา ตอนนี้ความวิตกกังวลก่อนหน้านี้ของเธอได้หายไปหมดแล้ว และมีเพียงความมั่นใจในใจของเธอที่ไม่มีใครเทียบได้ ในอากาศ โดยการขี่หลังมังกรดำ เหมิงเต้รูม่านตาของเขาก็หดตัวลงอย่างต่อเนื่อง จากการโจมตีเต็มกำลังของเขาในตอนนี้ ก็ถูกเบี่ยงเบนไปโดยเหมยกงจือ ซึ่งทำให้เกิดผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ในหัวใจของเขาแม้ว่าจะเข้าร่วมในการแข่งขันระดับเยาวชนสุดยอด แต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะมีคู่ต่อสู้ที่สามารถหยุดความก้าวหน้าของเขาได้ในระหว่างทาง แม้ว่าคู่ต่อสู้ที่เขาเผชิญหน้าจะไม่มีความแข็งแกร่งเพียงพอ แต่พวกเขาก็ยังตามหลังอยู่มาก ก่อนที่จะเข้าการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้คู่ต่อสู้ก่อนหน้านี้ของเขาล้วนเป็นมหาอำนาจระดับเทพ และพวกเขาล้วนเป็นมหาอำนาจระดับเทพจากเผ่าพันธุ์มังกร เขาได้ระงับการฝึกฝนในระดับของเขาเพื่อสะสมความรู้มากขึ้น และเขายังมีความคิดที่จะพุ่งตรงไปยังระดับของราชาปีศาจในคราวเดียว มีความมุ่งมั่นที่จะชนะการแข่งขันครั้งนี้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะสนับสนุนการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เผ่าพันธุ์มังกร ได้เอาอาวุธระดับสุดยอดออกมาเป็นรางวัลให้เขา เมื่อนั้นเหมิงเต้ก็มาแข่งขัน อัจฉริยะล้วนภาคภูมิใจและเหมิงเต้ก็ไม่มีข้อยกเว้นดังนั้น เมื่อมันเผชิญหน้ากับการดำรงอยู่ที่ท้าทายความสามารถของมันจริงๆ หัวใจของมันจะไม่โกรธได้อย่างไร แต่สิ่งอื่นใดนอกเหนือจากนี้คือความตื่นเต้นสุดๆ ยิ่งไปกว่านั้น เหมยกงจือยังคงงดงามมาก จนในขณะนี้มันยังมีความคิดอื่นในใจอีกด้วย แต่ความคิดที่มีเสน่ห์นั้นก็ถูกระงับในทันที และความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะชนะทำให้เลือดของมันเดือดพล่าน เอาชนะเธอให้ได้ ดาบยาวในมือของเหมิงเต้สั่นเล็กน้อยและแสงดาบสีม่วงเข้มก็เบ่งบานอีกครั้ง ความกล้าหาญที่อยู่ข้างใต้เขาเต็มไปด้วยพลังแห่งความมืดและพลังอำนาจมหาศาลก็เปิดออกอีกครั้ง เจ้าสามารถหลบดาบของข้าได้อย่างรวดเร็วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นข้าจะปล่อยให้พื้นที่นี้กลายเป็นคืนนิรันดร์ไม่มีดาวอีกต่อไป การกระตุ้นอย่างบ้าคลั่งของเขตแดนแห่งความมืดนั้น มีพลังมากกว่าเมื่อก่อน แสงในสายตาของเหมิงเต้กระพริบ ราวกับว่าพลังแปลกๆกำลังเบ่งบานออกมาจากรูม่านตา ซึ่งเป็นความผันผวนของจิตวิญญาณที่แปลกประหลาด ระลอกขึ้นเป็นชั้นๆและความขัดแย้งจากระดับจิตวิญญาณก็แพร่กระจายไปอย่างเงียบๆ เหมยกงจือเตรียมพร้อมสำหรับชะตากรรมของเธอ แต่ทันใดนั้น เธอก็รู้สึกว่าสมองของเธอดูมึนงงเล็กน้อย และในช่วงเวลาถัดมา พลังวิญญาณที่พุ่งพล่านมากขึ้นก็ไหลสู่ทะเลจิตวิญญาณ ปกป้องแกนวิญญาณของเธออย่างแน่นหนา มีเสียงคำรามลึกของมังกรที่น่าตื่นเต้นดังขึ้นเกือบจะพร้อมกัน พลังงานที่มองไม่เห็นปะทะกันในอากาศ นั่นคือการปะทะกันระหว่างพลังจิตกับพลังจิต คู่ต่อมา มังกรดำก็ลงมาจากท้องฟ้าและโฉบไปในทิศทางของเหมยกงเจอ นี่คือการช็อกทางพลังจิตงั้นเหรอ นี่คือความสามารถที่เหมิงเต้ใช้ในตอนนี้ พลังจิตของมันก็ทรงพลังมากเช่นกัน ในฐานะอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดของเผ่าพันธุ์มังกร ความสามารถของมันไม่มีข้อบกพร่อง แต่ทว่าการสั่นสะเทือนของพลังจิตวิญญาณถูกขัดจังหวะด้วยเสียงคำรามของไรเกอร์ภายใต้การปะทะกันของพลังจิตของทั้งสองฝ่าย มันรู้สึกประหลาดใจที่พบว่ามันไม่ได้เปรียบเลย ตอนนั้นเองที่สังเกตเห็นว่าด้านหลังเหมยกงเจอ มีชายคนหนึ่งคอยติดตามเธออย่างเงียบๆ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน เขาก็ตามเธอไปเหมือนเงา เสียงคำรามของไรเกอร์ออกมาจากปากของเขา มังกรยักษ์โฉบลงมาและดาบของมันสั่นสะเทือนท้องฟ้า แสงดาบสีม่วงเข้มเปล่งประกายมากขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้การกระตุ้นของเขตแดนแห่งความมืดเทียนจี้หลิงในมือของเหมยกงจือสั่นไหว และแสงสีเงินก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า แสงสีเงินสุกใสก็ส่องสว่างไปทั่วทั้งพื้นที่ในทันที แสงดาบหายไปอย่างเงียบๆและไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวเดียวที่เหลืออยู่ต่อหน้าทักษะการเปลี่ยนดวงดาว และแสงดาบสีเงินนั้นก็มาถึงในทันที และแทงไปที่หน้าผากของเมืองเต้โดยตรงดูเหมือนว่าเมืองเต้จะคาดการณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวดังนั้น หนามสีม่วงสดใสก็โผล่ออกมาจากระหว่างคิ้วของมัน และแทงทะลุแสงดาบสีเงินโดยตรงเพื่อละลายมันช่วงเวลาต่อมา หนามสีม่วงสดใสก็กลายเป็นเขา และมันเป็นเขาเดียวที่ตั้งขึ้น และธาตุแห่งความมืดทั้งหมดที่อยู่รอบๆของมันก็เดือดพล่านในทันทีธาตุอวกาศลดลงอย่างรวดเร็วในทันทีและทั้งท้องฟ้าก็กลายเป็นความมืดใช่เมืองเต้สามารถมีความสามารถที่โดดเด่นและสามารถได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลอันดับที่หนึ่งในบรรดาเยาวชนและผู้สืบทอดในอนาคตของเผ่าพันธุ์มังกรสายเลือดของมันไม่ใช่แค่ปีศาจมังกรแห่งความมืดเช่นเดียวกับจักรพรรดิปีศาจคิตตันมันก็เป็นมังกรที่มีสายเลือดกลายพันธุ์และการดำรงอยู่ที่เป็นเอกลักษณ์ ราชาปีศาจแห่งความมืดได้ตั้งชื่อสายเลือดใหม่นี้ว่าราชามังกรแห่งความมืดเขาเดียวเขาเดียวนั้นที่ตั้งขึ้นนำมาซึ่งความมืดมิดอันบริสุทธิ์นำมาซึ่งค่ำคืนอันเป็นนิรันดร์ความมืดมหึมาทำให้ท้องฟ้าเหนือจัตุรัสหลักของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสมืดมนราวกับหมึก ม่านตาสีม่วงดั้งเดิมกลายเป็นสีแดงเลือดในขณะนี้และรัศมีของเมืองเต้ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือในความมืดของท้องฟ้ามีเมฆจางๆลอยขึ้นมาและสายฟ้าสีแดงเข้มก็กระพริบอย่างรวดเร็วนี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าเมฆแห่งภัยพิบัติสายฟ้าได้ถูกจุดชนวนและสามารถเอาชนะภัยพิบัติได้ตลอดเวลา โรคตกตะลึงเมื่อมีเขาหนึ่งเขาปรากฏขึ้นด้วยการกระตุ้นจากทักษะการเปลี่ยนดวงดาวและได้รับแรงบันดาลใจจากเหมยกงเจอเมืองเต้ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงและพลังอันน่าสะพรึงกลัวของเขาอย่างแท้จริง พลังของเขาแทบจะไม่มีใครหยุดยั้งได้และจริงๆแล้วมันก็ทำให้เกิดเมฆภัยพิบัติแห่งสายฟ้านี่เป็นสัญญาณว่าในไม่ช้ามันสามารถเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าและกลายเป็นเทพเจ้าได้ เมื่อเห็นฉากนี้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆก็ตกใจ แต่พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะดีใจมาก หากเหมืองเต้เอาชนะถังซานและเหมยกงจือในเกมนี้และได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับเทพก็หมายความว่าเขาจะไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันครั้งต่อไปได้อีกในเวลาเดียวกันเขายังเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังและทั้งคู่ก็ถูกกำจัดไปไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่คือสถานการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ร่างโฉบเฉี่ยวของเหมิงเต้หยุดครู่หนึ่งแล้วเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ายามค่ำคืนอันเป็นนิรันดร์ ดวงตาสีแดงเย็นชาของมันกระพริบและด้วยมือขวาที่มันจับ ดาบยาวสีดำก็หายไปและถูกแทนที่ด้วยหอกยาว ตัวหอกเป็นสีแดงเลือดใสและพื้นผิวของหอกถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีแดงเข้ม หอกมีความยาวสี่เมตร และปลายหอกดูเหมือนจะเดือดพล่านไปด้วยเลือด มีแม้กระทั่งเสียงคำรามอันแหลมคมที่ทำให้จิตวิญญาณตกใจ มันยกหอกในมือขึ้นแล้วชี้มันขึ้นไปบนท้องฟ้า และสายเลือดก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที เสียงคำรามอันแหลมคมของภูตวิญญาณดังไปทั่วสถานที่แข่งขันทันที เมฆภัยพิบัติที่กำลังจะก่อตัวบนท้องฟ้าก็สลายไปเช่นนั้นจริงๆ ภัยพิบัติสายฟ้าหายไปอย่างง่ายดาย มีร่องรอยของการดูถูกในสายตาของเมืองเต้ ราวกับมันจะบอกว่าแม้แต่ภัยพิบัติจากสวรรค์ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาก่อนที่มันจะต้องการเอาชนะภัยพิบัติ เสียงของถังซานดังก้องอยู่ในหูของเหมยกงเจอ ระวังหอกนี้เป็นอาวุธเวทมนต์ มันถูกสร้างขึ้นโดยการฆ่าคนที่แข็งแกร่งอย่างน้อย หนึ่งหมื่นคน และดูดซับวิญญาณของพวกเขา มันมีพลังอำนาจมากกว่าอาวุธระดับพระเจ้าธรรมดามาก มันถูกสร้างขึ้นด้วยความช่วยเหลือของพลังแห่งอาวุธเวทมนต์ มันบอกภัยพิบัติจากสวรรค์ว่าในตอนนี้ มันไม่มีอะไรที่สามารถทำได้เกี่ยวกับภัยพิบัติจากสวรรค์ในระดับนี้ เมื่อมันแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต มันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับภัยพิบัติจากสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกครั้ง มันภูมิใจในตัวเองเกินไปจริงๆ เหมยกงจือพยักหน้าเบาๆ เมื่อเผชิญหน้ากับเหมิงเต้ที่กำลังถลาลงมาอีกครั้ง เธอไม่ได้ถอยหนี ร่างกายที่บอบบางของเธอหมุนไปในอากาศ และปีกสีขาวเงินคู่หนึ่งก็กางออกด้านหลังเธอ โดยมีร่างกายของเธอเป็นศูนย์กลาง ทุกสิ่งรอบตัวของเธอก็กลายเป็นเรื่องแปลก ใต้ร่างของเธอดูเหมือนจะมีพลังงานทองคำและเงินพุ่งขึ้นมาเล็กน้อย และทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มกลายเป็นภาพลวงตา พลังงานสีทองและสีเงินผลักร่างกายอันบอบบางของเธอขึ้นไปทีละขั้น และเทียนจี้หลิงในมือของเธอก็เบ่งบานด้วยความตื่นตาตื่นใจ แสงและเงาแปลกๆล้อมรอบร่างกายของเธอและนกยูงตัวใหญ่เหนือหัวของเธอก็กางปีกและโฉบลง ผสมผสานเข้ากับร่างของเหมยกงเจอ ร่างกายของเธอดูสว่างขึ้น ราวกับแสงสว่างที่เพิ่มขึ้นในคืนที่มืดมิด ส่องสว่างทุกสิ่งรอบตัวเธอ เธอถือเทียนจี้หลิงไว้ในมือและเทียนจี้หลิงดูเหมือนจะนุ่มนวลขึ้น ร่ายรำไปตามก้าวลึกลับของเธอและทุกสิ่งรอบตัวเธอก็ดูช้าลง เหมืองเต้และเหมืองฉีที่กำลังโฉบลงมาจากท้องฟ้า กลายเป็นการเคลื่อนไหวที่กระตุกราวกับว่าพวกเขาติดอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถบินลงมาได้โดยตรง ดวงตาสีแดงเลือดของเหมิงเต้แสดงความประหลาดใจเป็นครั้งแรกรู้สึกว่าพื้นที่ทั้งหมดรอบตัวมันเปลี่ยนไปแม้ว่าจะถูกปกคลุมอยู่ในเขตแดนแห่งราตรีนิรันดร์หลังจากที่เขตแดนแห่งความมืดของมันก้าวหน้าไปธาตุอวกาศก็ฟื้นคืนชีพอย่างเงียบๆและเป็นอย่างนั้นยังคงบุกรุกอาณาเขตของตนเช่นความชุ่มชื้นอย่างเงียบๆทำให้พื้นที่ต้องย้อนกลับอีกครั้งและดูเหมือนว่าการไล่รำจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างดวงตาของเธอไม่ได้เป็นสีเงินอีกต่อไปแต่กลายเป็นสีเงินเข้มที่ล้ำลึกแวววาวอันแปลกประหลาดกำลังแผ่ขยายออกไปและทั้งจัตุรัสดูเหมือนจะเป็นเวทีของเธอประตูห้อง วี ไอ พี เปิดออกจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงเดินออกมาจากที่นั่นด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ประตูห้องอีกบานก็เปิดออกและชายชราผู้มีจมูกตะขอและเสื้อผ้าสีดำก็ออกมา ประตูห้องที่อยู่ตรงกลางเปิดออกและในฐานะผู้นำที่แท้จริงของราชสำนักจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ก็ออกมาวันนี้เขามาด้วยและไม่ได้เข้าร่วมพิธีในการจับฉลากเพียงเพราะเขามอบให้กับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พยัคฆ์ขาว ไม่ไกลจากนั้นประตูห้องส่วนตัวของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็เปิดออกเช่นกันและจักรพรรดิปีศาจตงเทียนผู้สง่างามและเคร่งขรึมก็เดินออกมาด้วยมีความตกใจในดวงตาที่สงบสุขของราชาปีศาจจิ้งจอกสวรรค์การไล่รำฟากฟ้าสีดำและสีเหลืองการไล่รำบนสวรรค์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงปรากฏขึ้นอีกครั้งในโลกนี้จริงๆงั้นเหรอ ราชาปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พึมพำจิ้งจอกคุมโชคชะตานกยูงคุมความลับของสวรรค์ นี่คือการไล่รำแห่งสวรรค์จริงๆราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ยังคงนั่งอยู่บนที่นั่งของเขาแต่ในขณะนี้ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในรุ่นนี้ซึ่งต้องเผชิญกับความตายตลอดเวลาและเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงก็หลั่งน้ำตา นอกจากนี้ในพื้นที่รับชม ซูซือหรันจากหอการค้าหลิงซีก็หลั่งน้ำตาออกมาในขณะนี้ การไล่รำความลับแห่งสวรรค์มองเข้าไปในความลับแห่งสวรรค์ขโมยความลับแห่งสวรรค์และรักษามันไว้ ช่วงเวลาที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดของทวีปคือช่วงเวลาที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นกยูงได้อยู่ร่วมกันในยุคนั้นเองที่เผ่าพันธุ์ปีศาจได้แซงหน้าเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณในคราวเดียวและกลายเป็นคนที่แท้จริงที่ดูแลทวีปแห่งนี้ แต่ทว่ามีจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่เพียงคนเดียวและหลังจากการตายของเธอก็ไม่มีเทียนจี้อูหรือว่าการไล่รำความลับสวรรค์ในโลกนี้อีกต่อไป โดยไม่คาดคิดการแข่งขันในระดับเยาวชนระดับสุดยอดนี้ เทียนจี้อูหรือการไล่รำความลับสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในโลกนี้ เสียงคำรามอันเร่าร้อนของมังกรดึงความคิดแห่งความทรงจำกลับมา สีทองและสีเงินสองสีกระจายไปทั่วท้องฟ้าโดยไม่รู้ตัว และเขตแดนแห่งค่ำคืนนิรันดร์กำลังสลายไปอย่างเงียบๆ ภายใต้การกัดเซาะของพลังงานสีดำและสีเหลือง ให้แสงสว่างกลับคืนสู่โลก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ